ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูไม้นะคะ จะมาแนะนำการเปลี่ยนชื่อ Zoom นะคะ การเปลี่ยนชื่อ Zoom เนาะนะคะ หลายคนนะคะเข้ามาเป็นตัวแทนหรือว่าอาจจะเข้าเรียน Zoom นะคะ แต่เรานะคะเปลี่ยนชื่อไม่ได้เนาะเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราเข้ามาที่ลิงก์นะคะ ก่อนอื่นเราเข้ามาที่ลิงก์ที่เราจะเข้า Zoom นะคะ เราเข้ามาที่ลิงก์ที่เราจะเข้า Zoom เนาะทีนี้พอเราคลิกลิงก์เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะลิงก์นะคะ โปรแกรมเข้ามาสู่ Zoom อัตโนมัติเนาะนะคะปุ๊บและมันก็จะขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะเข้า Zoom นะคะ มันจะลิงก์มาที่โปรแกรม Zoom เนาะเขาจะถามว่า please enter your name ก็คือให้เราใส่ชื่อนะคะตัวแทนของเราแล้วก็ตำแหน่งของเรานะคะ หรืออาจจะเป็นชื่อที่เราเข้าเรียนก็ได้นะคะอันนี้เนาะสมมุติว่า The Icon ของเรานะคะ คนที่เป็น Distributor นะคะ ก็จะพิมพ์คำว่า ICR นะคะ ตามด้วยชื่อเราอาจจะครูไม้นะคะเนาะหรือใครที่เป็นตำแหน่งค้าส่งก็คือซุปนะคะซุปเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อ S ใหญ่นะคะ UP ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวใหญ่หมดเลยนะคะก็ได้นะคะตัวนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ครูไม้นะคะ ครูไม้นะคะครูไม้หรือจะเป็นชื่อไม้ก็ได้นะคะ หรือคนที่เป็น dealer นะคะ partner ติดบริษัทเนาะเหมือนครูไม้นะคะ ก็จะเป็น dealer นะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ชื่อเรานะคะก็คือครูไม้นะคะครูไม้นะคะเนาะนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เสร็จแล้วเราได้ชื่อตามที่เราต้องการ หรือว่าใครเป็นนักเรียนนะคะ หรือว่าจะเข้าบริษัทหรือเป็นชื่ออะไรก็ตามเราอยากเปลี่ยนชื่อเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการได้เลยเนาะเสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะคะ ก็จะเข้าไปสู่ Zoom นะคะตามที่เรานะคะได้มีการเข้า Zoom เรียบร้อยเนาะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในการเข้าห้องเรียนเนาะโอเคนะคะ
Recording in progress.
โอเคนะคะก็
ก็ดีใจมากๆ อาจารย์เกต
นะคะก็จะเป็นชื่อเรานะคะ พอเรามาสำรวจดูนะคะว่านะคะชื่อเรามันเปลี่ยนไหมเรามาที่ ซูมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเนาะนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ปกติแล้วมันก็จะสามารถที่จะดูได้ ว่าชื่อเรานะคะเข้ามาเรียนนะคะ เข้าห้องเรียน เป็นยังไงเนาะนะคะโอเคเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเห็นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่เนาะเมื่อกี้นะคะ เรากดตรงนี้นะคะและ ของเรานะคะก็จะอยู่ที่นะคะตัวนี้นะคะ ข้างบนเนาะ ICR Dealer ครูไม้นะคะ มีก็คือตัวเราเองนะคะ โอเคเนาะสำหรับคนที่จะเปลี่ยนนะคะ ชื่อซูมนะคะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ หลังจากเปลี่ยนชื่อซูมแล้ว ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ หลายคนอาจยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อของ Line ตัวเรานะคะ นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะคะ Line เราเข้ามาดูเนาะนะคะ ในการเปลี่ยนชื่อ Line นะคะ ตัวนี้เราก็ จะเข้ามาที่นะคะ ดูว่าตัวนี้คืออะไรนะคะโปรไฟล์นะคะ เราจะเข้ามาที่โปรไฟล์นะคะ ทุกคนนะคะ คลิกเข้าไปที่โปรไฟล์เนาะและเราจะเห็นตัวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้นะคะ เปลี่ยนชื่อเราเนาะตามตำแหน่งเราหรือว่าสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลยเนาะเช่นสมมติว่าใครเป็นตัวแทนหรือไอคอนนะคะ ในระดับนะคะค้าปลีกก็คือ ICR นะคะ เนาะ ICR นะคะ เปลี่ยนได้เลยนะคะ ICR ครูไม้ นะคะครูไม้ หรือใครเป็นซุปนะคะ เป็นค้าส่งก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะซุปตัวนี้ก็ได้นะคะ ครูไม้นะคะ ครูไม้หรือใครเป็น dealer นะคะ ติดบริษัทเหมือนครูไม้เนาะก็จะDL นะคะ ตัวย่อนะคะ DL ครูไม้นะคะ ครูไม้ โอเคเนาะ แล้วเราก็กดบันทึกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ชื่อของเรามันก็จะเปลี่ยนเป็นนะคะ เรียบร้อยเนาะนะคะ เวลาแสดงผลต่างๆนะคะ เรามาดูว่าการแสดงผลเป็นยังไงนะคะ เช่นนะคะ เวลาแสดงผลเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะเนี่ยนะคะ เวลาแสดงผลมันก็จะขึ้น ICR Dealer เหมือนหนูแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเนาะใครที่อยากจะเปลี่ยนนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำตามขั้นตอนที่ครูมายได้ทำการ แบ่งปันไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ